รับตัวเองที่ได้มาช่วยร่วมกันต่อสู้
ครับบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงนะครับในขณะนี้แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็ได้เคลื่อนขบวนออกนอกพื้นที่ท้องสนามหลวงแล้วแต่มาติดบริเวณ ในส่วนของแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังบริเวณทำเนียบ
และการเปลี่ยนแปลงไม่เคยทำสำเร็จได้ด้วย
องคมนตรีนะครับเพื่อยื่นหนังสือครับช่วงในขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการเจรจาขอเปิดเส้นทางกับเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ด้วยแรงกายแรงใจของพี่น้องทุกคน ที่ฝ่าแดดฝ่าฝนมาตอนนี้ ตบมืออีกครั้ง และในระหว่างนี้ต่อไป ขอส่งมอบไม้ ให้กับแกนนำคนสำคัญของเราอีกท่านผู้เป็นคนแรกที่เริ่มในการยกเพดานขอเสียงปรบมือให้คณะอาราธนา
ฝาก ไปถึง ท่านองคมนตรี ส่งตัวแทนออกมารับหนังสือของเราเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ น้องรุ้งพร้อมที่จะยื่นหนังสือ ตามข้อเรียกร้องของเราทุกประการ ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เปิดทางให้รุ้งเข้าไปยื่นหนังสือ กับตัวแทนขององคมนตรีเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ พี่น้องของเรากำลังทยอย เดินทางเข้ามาสมทบเรื่อยๆ หากท่านยังชักช้า สนามหลวงจะเต็มเหมือนเมื่อวานอีกครั้ง
ซึ่งในขณะนี้ครับก็อยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อขอยื่นหนังสือนะครับข้อเรียกร้อง
นี่เป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่พวกเราได้ร่วมกันแสดงพลัง สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา ด้วยความเคารพความเสมอภาค ขอเรียน ท่านประธานองคมนตรี ให้เกียรติประชาชนบ้าง ส่งตัวแทนออกมา พี่น้องตะโกนขอ ออกมา ส่งตัวแทนออกมา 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 ส่งตัวแทนออกมา
ซึ่งทางผู้ชุมนุมนะครับก็เรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ส่งตัวแทนออกมารับข้อเรียกร้องจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับส่งตัวแทนเจ้าหน้าที่ออกมารับหนังสือนะครับ
ตัวแทนออกมารับหนังสือแล้ว เรากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นมิตรกัน ปรบมือให้ตัวแทนขององคมนตรีหน่อยครับ พี่น้องตำรวจที่ตั้งแถวหน้า รบกวนเปิดทางให้ลุงเดินเข้าไปยื่นหนังสือหน่อยครับปรบมือให้ตำรวจหน่อย มาถึงแล้ว กรุณาแจ้งชื่อชั้นยศให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของภาษีทราบด้วย
ซึ่งในขณะนี้ตัวแทนก็มาแล้วนะครับ
นั่งลงนะครับต่อไปนี้จะเป็นภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตัวแทนของพี่น้องประชาชนยื่นหนังสือข้อเรียกร้องทั้ง10 ข้อ ต่อตัวแทนขององคมนตรี เราจะร่วมกันแก้ปัญหาของบ้านเมืองโดยสันติวิธีเพราะเราคือประชาชนผู้เป็น ไทยของประเทศนี้ นี่เป็นชัยชนะ ชัยชนะที่พวกเราร่วมสร้างกันขึ้น ถ้าไม่มีพี่น้องผู้หนึ่งผู้ใด ที่มาปักหลักนอนค้างแรมนอนกลางดินกินกลางทรายเหตุการณ์วันนี้ไม่มีแน่นอนปรบมือตัวเองหน่อย ตอนนี้ ตัวแทนของท่านองคมนตรีได้เดินทางออกมารับหนังสือแล้ว ลุงกำลังจะมอบหนังสือนี้ส่งไปยังประธานองคมนตรี พี่น้องนั่งลงนะครับนั่งลงก่อน พี่น้องด้านล่างนั่งลงนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจายื่นหนังสือ นั่งลงนะครับด้านหน้านั่งลงครับพี่น้องปรบมือพี่น้องที่นั่งลงเลยครับ สื่อนะครับกรุณานั่งลงนะครับ ปรบมือสื่อมวลชนหน่อย เราจะเก็บภาพประวัติศาสตร์นี้ร่วมกัน
ผู้สื่อข่าวนั่งแล้วอ่ะเราก็ต้องนั่งแล้วล่ะจังหวะนี้
การชุมนุมครั้งนี้เป็นไปโดยสันติ
นั่งครับผมนั่งครับผม
พวกเราเป็นคนที่เคาร
ยกออกก็ได้
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ตอนนี้อยู่ระหว่าง
นั่งเลยครับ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 นั่งจริงจังครับนั่งจริงจังเลยครับไปครับ นั่งจริงจังเลยครับนั่งจริงจังเลยครับไปครับ sit down sit down come on นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลย ยกกล้องเอา ร้ายร้าย คนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ ผู้เป็นกองพันอรอหนึ่งผู้เผลอหนึ่งผู้เผลอต่าง มันจะต่าง รอหนึ่ง ถ้ารอหนึ่งมารับ
ซึ่งในขณะนี้ จานะครับเพื่อรับหนังสือนะครับข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
เพราะคุณจริงๆใช่ไหม
เป็นตัวแทนเมื่อท่านกลับไปถอดเสื้อออกท่านก็เป็นประชาชนเหมือนเราใช่ไม่ใช่
ไซโคแล้วอ่ะ
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ตัวแทนของประชาชนกำลังส่งตัวแทนไป พี่น้องพักรอสักครู่หนึ่ง
ไม่อยากให้เรา รู้ว่ามีใครประมาณ
พี่น้องครับ ผลเจรจาออกมาเป็นที่น่าพอใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจยินดีให้ตัวแทนเราสองคนเดินทางเข้าไปยื่นถึงประธานองคมนตรี เป็นตัวแทน
ซึ่งก็เป็นตัวแทน2คนนะครับที่จะเดินทางเข้าไปยื่นหนังสือต่อ ที่ทำการ องคมนตรีนะครับ
เข้าไปบันทึกภาพประวัติศาสตร์ได้ ยกมือเลยครับ
แต่พวกเราอยู่ที่นี่
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้คำมั่นว่า ยื่นหนังสือเสร็จก็จะมีการ แยกย้ายกันทั้งตำรวจทั้งพวกเราอย่างสงบสันติปรบมือท่านผู้บัญชาการนครบาลหน่อย เดี๋ยวท่านจะนำเข้าไปด้วย
อย่าครับอยู่เฉยอยู่กับที่อยู่กับที่ อยู่กับที่ครับอยู่กับที่
ข้อเสนอทั้ง10ข้อ จะไปถึงประธานองคมนตรีอย่างแน่นอน
ไปไม่มือ
เรียนเชิญสื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพด้วยครับ ยกนิ้วคือพระ ปวดขาปวดขา ยกมือขอไปครับลุกไปครับไปแล้ว พี่น้องทุกคนครับ ส่งเสียงให้กำลังใจลุง
ตอนนี้ก็ส่งตัวแทนเข้าไปแล้วนะครับ
แขนเข้าไปเลยบอกแขนเข้าไปเลยบอกแขนเข้าไปเลย บอกแขนสื่อเข้าไปเลยครับบอกแขนสื่อเข้าไปได้เลยครับ
ด้านหน้านะครับพี่น้องสื่อมวลชนลงครับ น้องตุ้มเราได้เดินลงไปแล้ว รับรองข้อเสนอทั้งสองข้อ
ขณะนี้ก็ส่งตัวแทนเข้าไปแล้วนะครับ ก็มารอผลกันนะครับว่าในส่วนของการยื่นหนังสือจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับซึ่งก็มี ตัวแทน2คนครับจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับพร้อมสื่อมวลชนครับเข้าไปเป็นสักขีพยานครับ
ข้อเรียกร้องเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เริ่มขึ้นเพียง1 เดือน